ผมเลจะไปล้างน่ะกินอ่น้าตโมเรนี่ี่พบ้นเขาเป็นยอือน้าตึกโรมเป็นกระจกหมดเลยดอาเลยอ้ยด่าตกใจ มังค์กำลังมองเออมันเพิ่งมาใช่ไหมอ๋อนาจะรอจะวางด้วยให้มันไหาทีหลังก็ได้ะมันว่ายีหลังก็ได้นี่เราวางเขาว่านี่ก็อยู่นี่ก็อยู่เขาว่ายมันล่างขาแยกแยาน้องกวาาให้มันล่างขาเอาแป้งใส่ด้วยหนึ่ไหนแป้งไหนเออได้แต่เรายู่นี่มาได้เด็ดวางไม่ก่อนให้คุณตาแม่คุณตาแม่คุณเออแม่คุณตาเอาแป้งมาใส่ด้วยลูกแป้งใคร

អត់អីទេដាក់មឹងអួតអឺនំពីអឺតើក៏រៀនយកក ரே ទៅទៀតជាល្អសតោះមកកត់រូបកត់ប៉ៃរីដូចគេគេកត់គុំកត់ទៅមកអឺជាល្អគិតគູ້ស៊ីខៃដាក់ក្បលផាត់ប៉ៃកំអីកត់មោះព្រោះការអីជានេះនេះបាក់ណៃបាក់ទៅស្វាទៅនេះថាទៅសាទុសាទុទៅទៅកែបែបណាទេបងតា cất ta còn gì không hả vợ jack punta lấy anh ta ta anh